ปืนไซส์สองผมรู้สึกไร้ประโยชน์ประโยชน์
กระสุนกระสุนหมดต้องไปเก็บนะ
นะ รถถังบัคเคมไม่ได้แล้ว
ยิงไปปะ
อ้าว อยู่ใกล้อยู่ใกล้แพดเกินไปเปล่า
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ การเดียวกับบัคคาเนียกูเลย
เฮลท์ เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์เจ็ด
น่าเกี่ยวนะน่าจะบัคอัน
อ่ะ
มันมีสองอันนะมันมีสอง
เนี้ย
ของ
แผ่นนะ
เหี้ยโคตรปั่นเลย
ผมเนี่ย อ่าวิสไซติดไฟอ่ะ
โคตรปั่นเลย เกมอะไรวะเนี่ย <laughs> เรียบร้อยนะเป็นอันว่าเจ๊ง
ถอนตัวต้องไปเติมกระสุนแล้ว
ป้อมป้อมปืนเขาไม่สนใจผมเลย
อ่าเข้า
<laughs> ผมอยู่ในที่ที่ลูกปืนมันยิงผ่านไปอะ
อื้อโอ้โห
รถถังมันมาติดร่องนี้ได้ยังไงวะ
นั่นไงให้มัน
เฮ้ยใครยิง ยิงเหมือนมีคนยิงจรวดไปอะแล้วมันติด
นั่นแหละคือนายโยไง
จรวดระเบิดก่อนปะ มันดำดำพื้นอีกแล้วนะ
ดำพื้นไหม ดำไหม
โอ๊ะอ้าวแล้วไง
ดำแล้ว
นะใจเย็นนะนะใจเย็นนะ นะอย่ามาติดกับผมนะสองคันไม่เอานะ
แล้วนึงแล้วนึง
ชนตูดได้หน่อย
ยิงจนกระสุนจะหมดแล้วอะ
อ๋อไอ หินมันเสยกลางรถอยู่นี่
ใช่ไง นั่นแหละนะแป๊บนึงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออเออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอออ้าว
ได้แล้ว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 
ป้อมป้อมใช้ป้อมให้เป็นประโยชน์ใช้ป้อม
โดนแรงระเบิด
เฮ้ยอย่างสวยงามเลยว่ะ ต้องยิงต้องยิง engine มันว่ามันถึงจะ
เออทำไมป้อมข้างบนมันเหลือแค่กระบอกเดียวที่ยิงได้
เฮ้ยเฮ้ยสวนมีสวนมีสวน
มันตรงแล้วดิ่งลงมาพื้นแล้ว
แรงขึ้นเรื่อยๆแล้วนั่นนะ สวยมากมุมนี้สวยมาก
โอ้ พุ่งลงพื้นแล้ว
แล้ว
โอ้ยพุ่งลงเต็มเลยเต็มพื้นเลยอันนี้
อืม อืม
สวยหายท้องหายท้อง
หัวเสือ
นะบุกเลยบุกเลยบุกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชาร์จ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 
ใจเย็น
ชาร์จ ชาร์จมัน
รอแล้วมันรอแล้วมันรอแล้ว
เรียกลอยหรือเด้งเด้งกลับเข้าไป
นี่มันสงครามอะไรวะเนี่ย ต้องถามนะเจนะเจเป็นคนเคยใช้
คอมมานด์ใช่ไหม นั่งนั่งคอมมานด์แล้วก็ปุ่มสวิตช์มีอยู่ล่างขวา ล่างขวาเป็นสวิตช์ยาวๆอ่ะ
ผมเลยเก้านัดเหมือนกัน
เอ้า
มันมุดลงพื้นแล้วมันก็เงยหน้าขึ้นมาว่าแต่
อ่ะเรามียานหลายลำ
<laughs> ลำนี้บักไม่เป็นไรมีลำอื่นใช่ไหมครับ
<laughs> มีเยอะ
แต่ผมรีบบัก
หนอม
รีบบักสองสองตัวเลย
หมดหมด หมดอีเวนต์นี้ก็คือไม่มียานเล่นแล้วตอนนี้บั๊ก
รอรอแป๊บหนึ่งมันกำลังโหลด
เฮ้ยสุดยอด
เอามาขึ้นปาร์ตี้ดิสแบนคืออะไรฮะ
มันออกออกจากยานเนี่ยก็คือยานระเบิดไง
อ๋อ
ยิงมัน
เดี๋ยวมันวิ่งไปหารถเลย
นะนโย มันเอานายโยแล้ว
เยอะ
โคตรโหดเลย
เอ๊ะ
สอยรถถังไปกินแล้ว
จะชนรถถังเลยนะเนี่ย
นายพล <chuckles> นายพล Mulang
ในบท Mulang
นายพล Mulang ยิงใหญ่เลย เหลือห้านัดแล้วตอนนี้ Slayer
เหลือห้า เลือดมันเหลือห้า
Slayer เหลือห้านัด อาจจะต้องใช้โหมดเดียวกับคุณโย เลเซอร์หรือลูกกระสุน ของเพลินอย่างงี้ป้อมปืน Slayer เหลือสามนัดเฮ้ยระเบิดแล้วโคตรโหด
เอ้า
อ้าวระเบิดแล้ว
เลย เย็ดเล่
เฮ้
เย้
เฮ้เลิก
เออ
โอ้ my god
เลย
โอ้ my god
เลิก
ได้คนละเท่าไหร่อะครับเออ
โคตรโหดเลย
<laughs>